ทุกคนนะคะ พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยเจ้าสำหรับมื้อนี้ยายหลานจอมจุนแฟมิลี่พาพี่พาน้องมาทงหน้าจ้าพี่น้องค่ะมาทุ่งหน้ามาทงหน้าบ้านเฮานะคะเนาะเป็นหยังคือมามาเฮ็ดหยังมาสอยบักม่วงพี่น้องค่ะเอาไปหยังนั่นเดี๋ยวคอยตามต่อกันเนาะจ้าเนาะพี่น้องค่ะเห็นหุงสัมบ่มันแดดนะพี่น้องค่ะ นะ เบิ่งกันไปจ้าพี่น้องค่ะนะคะแดดกระสร้างหัวมเถอะ <laughs> บอกเลยว่าโอ้โหสุดยอดเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะจังใดกะอ่าทักทายกันย่ามมื้อเช้าค่ะพี่น้องค่ะตอนเช้าๆนะคะเดี๋ยวถ้ายายหลานไปเก็บนะคะสอยลงหลายเติบแล้วค่ะพี่น้องค่ะมือนี้เป็นมือที่สองที่ยายหลานมาสอยบักม่วงนะคะเนาะไปนะอ่า เป็นกระสอบที่สามละค่ะพี่น้องค่ะค่ะเป็นไปได้ก็คือสามกระสอบนี่สีหอดเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะต้นนี้ต้นน้อยๆอย่างเดียวค่ะพี่น้องค่ะแต่บ่ได้ต้นใหญ่นะคะเนาะแต่ว่าถ้าบอกว่ามันดีบ่มันก็โอเคอยู่ค่ะพอได้อยู่ได้กินเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อตามต่อกันไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะยายหลานบ่เอาหลายอย่างมากสูงสุดก็ยี่สิบนาทีเท่านั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกคนทุกท่านหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขาเป็นกำลังแรงใจให้กับยายหลานเนาะค่ะเนาะบอกเลยว่าร้อนมากนะคะพี่น้องคะบ่อยากสิถอดหอดหมักบ่อยากสิถอดหอดแมสนะคะพี่น้องคะแต่มันก็เป็นไปบ่ได้มั้งแต่ว่ามันล่มดีบ่มันล่มดีอยู่ค่ะพี่น้องค่ะแต่มันทางแดดเนาะค่ะเนาะอายายหลานขออนุญาตตามอ่าไปไปเก็บก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณ คุณคุณสุรชัยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะคุณสุรชัยขอว่าเป็นกำลังแรงใจเนาะสวัสดีค่ะยายหลานให้กำลังใจครับเริ่มหนึ่งเริ่มหนึ่งขอบคุณมากค่ะมากนะคะสู้ๆกันไปนะคะเนาะแล้วก็นะคะอ่า คุณสุรชัยก็บอกว่านะคะให้สติกเกอร์น่ารักน่ารักมากขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อนะคะแล้วก็ดวน เอ่อ ดวนดวนดวนทนทนน้อง <laughs> อ่าตุ๊กโปรตุเกสมาให้กำลังใจอ่ากำลังใจค่ะผมมาสันว่าจ้าขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆน้องอ่าคุณตุ๊กโปรตุเกสมากๆด้วยนะคะอาทีคำว่าเป็นกำลังแรงใจนำนะคะเนาะแล้วก็คุณสุรชัยด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆแล้วก็ให้สติกเกอร์ YouTube มาน่ารักน่ารักนะคะแล้วก็เอ่อสติกเกอร์น่ารักน่ารักอ่าสู้สู้สู้เด้อจ้าสันว่านะคะโอ้ยขอบคุณหลายๆจ้ามามาเอาบักม่วงไปตำมาเอาบักม่วงไปกินจ้าพี่น้องขานี่นี่นะคุณสุรชัยบ่แม่นบักหน่วยหน่อยๆเด้พี่น้องเด้อนี่มันหน่วยใหญ่ก็กำปั้นผู้เด้นี่นะคะอ่าคุณวรวุฒิสดใส สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเสียสวัสดีอ่าสงกรานต์เนาะค่ะเนาะสวัสดีปีใหม่ไทยเด้อจ้าเด้อย้อนหลังเด้อนะคะบอกเลยว่าเหงาเหงามากๆเลยเด้อค่ะเด้อ มาเสียเสียเอาบะม่วงเขาเรียกว่ามะม่วงแอปเปิลเด้อนี่มันหน่วยใหญ่คักเบิ่ง สามหน่วยใส่ใหญ่กว่าหน้ายายหลาน <laughs> เบิ่งสามหน่วย ใหญ่มากๆนะจ๊ะเด้อนะสวัสดีค่ะภาษาว่าคุณวรวุฒิก็บอกว่าสวัสดีครับคุณสุรชัยจ้านะคะคุณสุรชัยก็บอกว่าสวัสดีครับคุณนะคะคุณวรวุฒิเด้อสันว่าคุณวรวุฒิก็บอกว่าไม่เจอกันนานเลยแล้วแค่คิดถึงเหมือนเดิมนะคะภาษาว่าจ้าขอบคุณหลายๆจ้ายายหลานก็คิดฮอดคือกันนะคะเนาะคิดฮอดคิดถึงทุกคู่ทุกคนทุกคนทุกท่านด้วยนะคะอ่ะกสิมิตาเว้ากี่นี่กสิแล้วง่ายเวลาค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ยายหลานมาแต่มื้อวานท่านที่เขาไปอ่าตลาดอยู่จ้า แล้วก็ ขอบคุณสู้ขู่สุคนหลายๆด้วยค่ะเด้อนะคะขอบคุณอ่ายี่สิบล้านดวงตานะคะพี่น้องค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจว่าเบิ่งน้ำกันนะคะนะคุณวรวุฒิก็ให้สติกเกอร์น่ารักน่ารักมาด้วยค่ะเด้อแล้วก็นะคะตามด้วยหัวใจกอดๆนะคะแล้วก็คุณสุรชัยนะคะก็บอกให้สติกเกอร์มานำเช่นกันด้วยค่ะเด้อนะคะมามาต่อยบักม่วงเก็บบักม่วงน้ำกันจ้าพี่น้องค่ะยายหลานฮ้อนหลายนางจักข้าวก้อนสะดอกว่าคิดว่าเนาะ กินน้ำพร้อมแล้วพอละ <laughs> ทั้งเบาหลายกับเมื่อยเด้อค่ะพี่น้องคะทั้งแดดเนาะค่ะ น้ำเอ่อยายหลานส่งมาเนาะค่ะเนาะเป็นน้ำเอ่อเขาเอิ้นหยังน้ำผลไม้นะคะ โอ้ยขออนุญาตเด้อค่ะเด้อขออนุญาตกินอ่างจักหน่อยก่อน บอกเลยว่ามันเมื่อยหลายเนาะค่ะแล้ว สุดยอดพี่น้อง นี่แหละค่ะคนทงคนทาคนไทยคนหน้ากันสิล่ะ ไปใส่มาใส่กะโอ้ย มันกะลืมบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เอ่อคนเฮาพื้นฐานมาแนวใดมันสู้ๆนะคะว่าซั่นว่าจ้าเช่นเดียวกันนะคะสู้ๆนำกันเด้อค่ะเด้อนะคะของย่าพีเป็นจังไดพี่ ย่าพีไปฮอดไสแล้วจ้าผ่านไปฮอดปานนี้ก็สิผ่านแล้วติเนาะแม่นบ่ นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยเช่นกันนะคะเสี่ยโดนๆนะคะช่วงนี้ยายหลานยากคักยากเนี่ยเนาะค่ะบอกเลยว่ายากถ้ามาบ้านบ่ได้นั่งบ่ได้พักนะคะพี่น้องคะเป็นหยังบ่ได้จับฮอดโทรศัพท์นะคะบ่ค่อยได้จับเลยนะคะเพราะว่ามันยากการยากงานเนี่ยสารพัดเลยยายบ่ค่อยสบายนำนะคะแล้วล้มเมื่อก่อนนี่ยายหลานก็เลยต้อง กลับมาเบิ่งนะคะดูแลมันก็บ่มีไผเนาะค่ะมีแต่ยายหลานผู้เดียวกับยายกับตาสาวสองคนนะคะทั้งยายทั้งตาอันเดียวกันหมดเลยนะคะแล้วก็บ่ค่อยสบายนำนะคะเจ้าจอมจุ้นนะคะตอนนี้ก็ไปลงกรุงเทพน้ำพอน้ำแม่เนาะก็เลยมีโอกาสได้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะได้มาเอ่อแล่นไปแล่นมาคนเดียวจังซี่ล่ะค่ะเฮ็ดหยังก็เฮ็ดผู้เดียวนะคะเนาะไปมาทางใดก็ถือว่าโอเคล่ะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะสู้ๆต่อไปคือกันเช่นกันเด้อค่ะเด้อนะคะขอให้ทุกคนทุกท่าน ปังๆทุกคลิปทุกคลิปเด้อจ้าเด้อนะคะบ่ว่าผู้ใดนักกะคือการเมิดเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะหวังในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะพี่น้องค่ะ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ จะมืดๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะคะเพราะว่าแดดมันจะส่องนะคะเนาะเดี๋ยวยายหลานขออนุญาตเนาะอ่า เอาเบิ้งตะภาพไปก่อนเด้อค่ะเด้อนะคะ <laughs> เก็บบักม่วงใส่ถุงก่อนจ้าพี่น้องเหียแตกได้เครื่องเดียวนะคะยังอีกเครื่องหนึ่งเครื่องไฟนี่ยังบ่ทันได้ต่อยแล้วค่ะแต่ตอนนี้เมื่อยแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะอ่าแล้วก็คุณสุรชัยก็บอกว่านะคะขอให้นักอ่าขอให้อ่ายอดวิวปังๆ เอฟ ซี เยอะๆเด้อจะดูโฆษณาอ่าอ่า ดูโฆษณา ดอลลาร์นะคะขึ้นเยอะๆเลยนะคะได้รับเงินเดือนครบร้อยดอลลาร์ไวๆเด้อจ้าเด้อนะคะแต่ละคนเด้อจ้าแต่ละเดือนให้ได้รับให้ได้รับเงินหลายๆเด้อจ้าเด้อสาธุค่ะสาธุสาธุเด้อจ้าเด้อนะคะแล้วก็ขอให้คุณสุรชัยกับ เช่นกันเด้อค่ะเด้อนะคะแล้วก็คุณปุ ตุ๊กโปรตุเกสด้วยนะคะปังๆเฮงๆรวยๆเด้อค่ะเด้อแล้วก็คุณ คุณบรวุฒิสดใสนะคะปังๆเช่นเดียวกันเด้อจ้าเด้อขอบพระคุณทุกคนทุกท่านหลายๆค่ะนะยายตามต่อจ้าเดี๋ยวยายลานเก็บแป๊บหนึ่งนะคะเนาะลายเจอะเยอะซะเหลือเกินนะคะพี่น้องค่ะเอา ไอ้โยย บัวมาตั้งไหนนี่ ข้าตะเว่างัวมากินบักบัว เอ้ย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  โอ้งัวมากินน้ำ อ่าพี่น้องจ๋างัวมากินบักม่วง เฮ้ย ไปกินกันเลย ไม่เอา อืมฉันปล่อยลงเธอมาขบได้เป็นใหญ่เนี่ย งัวมากินบักม่วงพี่น้องค่ะ เออ โอ้โห เป็นกระสอบเลยจ้ะพี่น้องค่ะยังบ่ทันสิเบิดดอกคิดว่าสิเบิดง่ายบ่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งหน่วยบักม่วง ใหญ่คักใหญ่แน่ โอ้ยสิแบกไหวบ่ <laughs> หนักอีหลีเด้พี่น้องสมพ่อมันกองงาล่ะ อืมเยอะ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  พี่น้องคะเอาจักหน่วยป่ะพี่น้อง เอาเอาเอา เอาไปเอาไปพี่น้องคะนี่หน่วยบักใหญ่เลย เอา ขึ้นลมโอ้ย ผู้หนึ่งเก็บใส่ผู้หนึ่งเฮ็ดลมยังไงบุย มันแห้งหนักแหม พี่น้องคะยายหลานสิเอาไปได้บ่นี่ยายหลานว่า สิแบกขึ้นจังไดจังสิเบิด โอ้ย ไป เลี้ยงวัวก่อนนะจ๊ะ สิไปได้ อ่ะพี่น้องคะ ยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่กะ ขอให้พี่ให้น้องนะคะเนาะ อ่ะ คุณเอ่อสุรชัยกะขอบคุณมากๆนะคะให้สติกเกอร์น่ารักน่ารักมากด้วยค่ะเด้อพี่น้องจ้า งัวนะคะเนาะบ่เป็นงัวยายหลานเด้งัวเอ่อเขาเจ้ามามามาเซาสถานที่เลี้ยงงัวจ้ะเพราะว่าเป็นหยังคือเดี๋ยวมาเซาเพราะยายหลานล้อมเบิดแล้วนะคะเนาะเอามาปล่อยใส่ได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะปล่อยใส่แล้วมันก็ เลี้ยงแบบบ่ต้องผูกบ่ต้องจับ ปล่อยไปได้เลยนะคะแต่ว่า งัวของยายหลานเองไม่มีสักตัวนะคะพี่น้องค่ะจังได๋ก็ขอให้พี่ให้น้องนะคะทุกผู้ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บยาสุได้ความไข้ยาสุมีเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ทุกคนทุกท่านสมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเงินไหลกองทองไหลเข้าทุกคนทุกบ้านเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะถูกกระเป๋าเฮงๆรวยๆปังๆเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ ที่สำคัญนะคะขอขอบพระคุณนะคะคุณสุรชัยนะคะแล้วก็นะคะ คุณ วรวุฒิสดใสด้วยนะคะแล้วก็คุณตุ๊กโปติตุเกตด้วยนะคะแล้วก็ คุณเอวานะคะแล้วก็คุณอาอาจารย์จอยนะคะแล้วก็คุณอาอาอีสานฝรั่งแฟมิลี่นะคะแล้วก็คุณอาข้าวแช่แม่น้องท็อปด้วยนะคะขอบพระคุณทุกคนทุกท่านหลายๆค่ะเฮงๆรวยๆปังๆกันเด้อจ้า bye bye love you love you ค่ะ เอาเท่านี้ละค่ะพี่น้องค่ะ สิบสามนาทีสิบสี่นาทีพ่อเนาะค่ะเนาะอย่าลานบ่หลายค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย love you love you ค่ะเก็บต่อกันเหงื่อแตกเหงื่อแตก